เหมือนจะแตกหักโดยสมบูรณ์ครับโอ้โหมีการแฉว่ารูเบน อโมริมบอสเจ๋งครับไล่การ์นาโชย้ายทีมต่อหน้าเพื่อนๆนะครับโอ้โหแบบนี้คือทำได้ยังไง ขั้นแตกหักสมบูรณ์หรือเปล่าครับเมื่อล่าสุดเดลิเมลครับออกมาแฉว่ารูเบน อโมริมกุนซือของแมนยูเนี่ยประกาศไล่อเลฮันโดร การ์นาโชต่อหน้าทั้งทีมในห้องแต่งตัวนะครับพร้อมแจ้งให้เจ้าตัวเนี่ยภาวนาหาทีมใหม่ให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ตามรายงานก็บอกว่าอโมริมเรียกนักเตะทั้งทีมเนี่ยมาประชุมที่สนามซ้อมแคริงตันเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาครับซึ่งระหว่างนั้นเขาแสดงออกชัดเจนว่าอนาคตของการ์นาโชในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจบลงไปแล้วอโมริมครับพูดใส่ปีกชาวอาร์เจนตินอย่างการ์นาโชแบบตรงๆว่า เอ็งภาวนาหาทีมใหม่ให้ได้แล้วกัน สาเหตุที่ทำให้อโมริมฉุนขาดเป็นเพราะการ์นาโชเนี่ยไม่พอใจที่ตัวเองถูก drop เป็นสำรองในนัดชิงยูโรปาลีกและได้ลงเล่นแค่19นาทีหลังเกมเจ้าตัวเนี่ยก็ออกมาระบายว่าทั้งฤดูกาลนี้มันห่วยแตกนะครับ ถึงแม้ฤดูกาลนี้การ์นาโชลงเล่นให้แมนยูถึง58นัดในทุกรายการแต่ท่าทีและคำพูดของเขาทำให้ส่อหมดอนาคตในทีมแมนยูโดยตอนนี้มีข่าวว่านาโปลีและเชลซีสนใจอยากจะดึงตัวไปร่วมงานซึ่งแมนยูตั้งค่าตัวไว้ราวๆ70ล้านปอนด์ครับ ปัจจุบันแมนยูอยู่ระหว่างทัวร์ปิดฤดูกาลที่มาเลเซียและฮ่องกงแต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าการ์นาโชจะได้ลงเล่นในเกมพบเอเชียนออลสตาร์เตะวันนี้นะครับ อย่างไรก็ตามครับมีคลิปของการ์นาโชที่ถูกพูดถึงอย่างมากในโลกออนไลน์ถึงปฏิกิริยาของเจ้าตัวระหว่างปรากฏตัวในกิจกรรมของทีมคือการให้ผู้เล่นบางคนเนี่ยร่วม Q&A กับแฟนๆซึ่งมีทั้งคอบบี้ไมนู มานูเอล อูกาเต้ บรูโน่ ฟรันเดส แฮร์รี่ อามาส แล้วก็อามัด เดียโลสิ่งที่หลายคนสังเกตคือสีหน้าและท่าทางของการ์นาโชระหว่างอยู่บนเวทีซึ่งดูไม่ค่อยร่าเริงเท่าไหร่ แฟนบอลคนหนึ่งคอมเมนต์บอกว่า การ์นาโชเหมือนถูกบังคับให้มาทริปนี้เลยอีกคนเสริมว่า ทุกคนดูเหนื่อยล้าและเห็นแล้วสงสารฤดูกาลมันก็หนักอยู่แล้วไม่น่าต้องมาเดินสายแบบนี้เลยอ่ะ และอีกคนก็บอกว่าการ์นาโชดูเหมือนกลัวคนดูเลยแหละ <laughs> นะฮะอันนี้ก็ถือว่า เหมือนมีปัญหากันเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับก็แฉว่าแตกหักกันโดยสมบูรณ์สำหรับอโมริมกับทางอเลฮันโดร การ์นาโชนะครับ โอ้ต้องมารอดูหลังจากนี้ไปว่า มันจะ ระเบิดระเบ้อกันตอนไหนนะ มันจะแตกระอุกันตอนไหนเนี่ยก็รอดูได้เลยครับการ์นาโช แล้วก็แมนยูอโมริมนะบอกเพื่อนต่อหน้าเลย บอกการ์นาโชต่อหน้าเพื่อนๆนะว่า ขอภาวนาให้เองหาทีมใหม่ให้ได้ละกันนะครับโอ้โหอย่างนี้เลยนะฮะก็ถือว่า นักเตะก็ต้องยอมจำนนแล้วครับถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของมาเตอุส คุนญ่ากันหน่อยครับไม่มีปัญหานะครับคุนญ่าตรวจร่างกายกับแมนยูสัปดาห์นี้พร้อมเบอร์10แน่ๆนะครับผม รายงานข่าวล่าสุดจาก Daily Mail ครับรายงานบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงจ่ายค่าฉีกสัญญามาเตอุส คุนญ่ากองหน้าจากวูฟแฮมตันวันเดอร์เรอร์สครับเป็นจำนวน 62.5 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อย วูฟแฮมตันนะครับปฏิเสธข้อเสนอเบื้องต้นจากแมนยูที่ขอแบ่งจ่ายค่าตัวแบบยาว 5 ปี โดยยืนยันว่าต้องชำระเป็น 3 งวดภายในเวลา 2 ปี ตามเงื่อนไขในสัญญาซึ่งสุดท้ายแมนยูยอมตกลงและได้รับอนุญาตจากวูฟให้เจรจากับตัวนักเตะได้ทันที แมนยูตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับกุนย่าไว้แล้วครับโดยจะเซ็นสัญญา 5 ปีพร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีก 1 ปีและหากไม่มีอะไรผิดพลาดเขาจะย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของแมนยูในเร็วๆนี้ คาดว่ามาเทอุส กุนญ่าจะเดินทางมาตรวจร่างกายที่แมนเชสเตอร์ภายในสิ้นสัปดาห์นี้ครับและจะได้รับเสื้อหมายเลข 10 ต่อจากมาคัส แรดฟอร์ด ฝั่งของรูเบน อโมริมครับยังมองหานักเตะหมายเลข 10 เพิ่มอีกคนโดยมีชื่อของไบรอัน เอบรูโมจากเบรนฟอร์ดอยู่ในลิสต์รวมถึงอยากได้กองหน้าและกองกลางเพิ่มอีกละตำแหน่ง แต่อโมริมเนี่ยก็ยอมรับว่าทัวร์ที่กัวลาลัมเปอร์ ช่วงวันนี้ซึ่ง มีงบจำกัดอยู่ที่ประมาณ125ล้านปอนด์บวกกับเงินที่ขายนักเตะได้ โดยนักเตะที่อาจจะถูกขายออกเลยคนแรกที่พูดไปก็คือการ์นาโชนะครับเพราะว่ามีปัญหาไม่ลงรอยกับอโมริมนะครับบรูโน่ ฟ ร์นันเดสกัปตันทีมหากเขาตัดสินใจย้ายไปซาอุอาจจะทำให้แมนยูได้เงินมากถึง100ล้านปอนด์ส่วนคนอื่นๆที่สโมสรพร้อมปล่อยได้แก่แรดฟอร์ด ซานโช แอนโทนีแล้วก็ไทเรนมาเลเซีย ขณะเดียวกันครับคริสเตียน เอริกเซน วิกตอร์ ลินเดเลิฟแล้วก็จอห์นนี่ อีแวนส์หมดสัญญากับทีมและย้ายออกแบบฟรีเอเย่นหลังสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ มาติอุส กุนญ่าผลงานยอดเยี่ยมนะยิง15ประตู6แอสซิสต์จาก33นัดในพรีเมียร์ลีกซึ่งมากกว่าดาวซัลโวของแมนยูฤดูกาลนี้ที่ทำได้แค่8ประตูเท่านั้นนั่นก็คือบรูโน่กับอามัด เดียโลนะครับ ส่วนชนะของเฮียจอนะครับจอร์จินโญ่ครับ พร้อมไปแล้วนะครับตอนนี้จะไปเปิดตัวที่ฟลาเมงโกบราซิลนะฮะ ล่าสุดครับจอร์จินโญ่ยืนยันอำลาอาร์เซนอลในซัมเมอร์นี้ก่อนเตรียมย้ายไปร่วมทีมฟลาเมงโกลุยศึกสโมสรโลกทันทีนะครับ เฮียจอเนี่ยย้ายจากเชลซีมาอยู่กับอาร์เซนอลในต้นปี 2023 เกือบพาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกก่อนสุดท้ายจบรองแชมป์เช่นเดียวกับอีก2ฤดูกาลถัดมา สัญญาของเฮียจอครับจะหมดลงอย่างเป็นทางการวันที่30มิถุนายนนี้และเจ้าตัวได้โพสต์คลิปลงโซเชียลมีเดียเพื่อยืนยันว่าจะอำลาสโมสร อดีตแข้งนาโปลีแล้วก็เชลซีครับจะย้ายไปร่วมทีมฟลาเมงโกทีมดังจากบราซิลและได้ไฟเขียวจากอาร์เซนอลให้ย้ายได้ก่อนสัญญาหมดลงอย่างเป็นทางการในสิ้นเดือนนี้เพื่อให้ทันร่วมแข่งขันศึกชิงแชมป์สโมสรโลกที่จะเริ่มขึ้นกลางเดือนมิถุนายนนี้ สำหรับจอร์จินโญ่ที่อายุ33ปีลงเล่นให้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทั้งหมด79นัดทำได้2ประตูนะครับ ก็ยืนยันอำลาเรียบร้อยครับสำหรับเฮียจอนะแล้วก็จะไปเล่นนู่นนะ บราซิลนะครับกับฟลาเมงโกนะครับก็ถือว่าให้เขาโชคดีเนาะ สำหรับจอร์จินโญ่นะถือว่าเป็นนักเตะคนที่มากประสบการณ์เล่นทั้งนาโปลีเชลซี แล้วก็อาร์เซนอลนะครับก็เก็บประสบการณ์ไปหมดละนะครับในศึกเวทียุโรปนะครับ ขอไปใช้ชีวิตในช่วงบั้นปลายอาชีพกันหน่อยนะครับ30กว่าละเฮียจอเองนะครับ ก็ถือว่าสามารถเอาประสบการณ์เนี่ยไปสอนไป ใช้ที่บราซิลแล้วก็ให้มันเกิดประโยชน์อยู่แล้วนะครับเขาก็มีความรู้มากมายนะครับในการที่จะ คุมแดนกลางของสโมสรนั้นๆที่เขาไปเล่น มาดูที่วัยรุ่นยะลาหน่อยครับยามาลล่าสุดต่อสัญญากับบาร์ซ่าถึงปี 2031 นะครับ ล่าสุดครับลามินยามาลกองหน้าดาวรุ่งของบาร์ซ่าจะรดปากกาต่อสัญญาใหม่กับบาร์ซ่าเรียบร้อยจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2031 อย่างเป็นทางการ นักเตะต่อสัญญาใหม่เมื่ออังคารนี้ที่สำนักงานของสโมสรโดยมีโจลอปาต้าประธานบาร์ซ่าราฟายุสตารองประธานคนแรกแล้วก็เดโก้ผอ.กีฬารวมถึงคนอื่นๆด้วย การต่อสัญญาของยามาลถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นคงของโปรเจกต์ปัจจุบันของสโมสร ดาวเตะรายนี้ประเดิมทีมชุดใหญ่เมื่อวันที่ 29 เมษายนปี 2023 ในวัยเพียง 15 ปีและนับตั้งแต่นั้นมาครับเขาก็โตมาจากตาโร่ใกล้บ้านนะก็คือใกล้กับบาร์เซโลนาแหละก็ได้ระเบิดฟอร์มในโลกลูกหนังเลย เขาย้ายมาอยู่ลามาเซียในวัย 7 ขวบและตอนนี้ก็ยังอายุเพียง 17 ปีเท่านั้นนักเตะคนนี้เป็นคนสำคัญของบาร์ซ่าที่คว้าทริปเปิลแชมป์ในประเทศในฤดูกาลนี้อย่างยิ่งใหญ่ ซุปเปอร์คัพสเปนโกปาเดเรแล้วก็ลาลิก้าจนถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกไปแล้ว ลามินยามาลครับลงเล่นไป 106 นัดและสร้างสถิติมากมายโดยเป็นผู้เล่นอายุน้อยที่สุดที่ทำประตูในลาลิก้าโกปาเดเร ซุปเปอร์คัพรวมถึงเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับบาร์ซ่าครบ 100 นัดด้วย แม้จะเพิ่งมีเส้นทางอาชีพแค่สั้นๆในทีมชุดใหญ่นะแต่ยามาลก็ทำไปแล้ว 25 ประตูและ 34 แอสซิสต์นะครับโอ้โห ฟอร์มอะไรขนาดนั้นนะครับในวัยเพียงแค่ 17 ปีลามินยามาลโคตรจะสุดทุกท่านคนคิดเห็นอะไรยังไงคอมเมนต์เข้ามาขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังแบบยาวๆ